ก็ใส่ไข่ไก่นะคะไปสัก1ฟองนะคะ แล้วก็ใส่แป้งสาลีค่ะ ใส่ไปสัก2ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ผสมกันก่อนคนๆ ใส่น้ำลงไปสักนิดหน่อยนะคะ ก็ตีผสมให้เข้ากันก่อน ก็จะแต่งรสนะคะ เกลือกับน้ำตาลเล็กน้อยนะคะ จะไม่ใส่เยอะนะคะ ใส่เล็กน้อยเท่านั้น นี่ค่ะ คนผสมให้เข้ากันดี แล้วก็ใส่ไปในผัก ผักเนี่ยจะเลือกใช้เป็นผักขม แล้วก็กะหล่ำปีนะคะ เป็นตัวหลัก แล้วผักอื่นๆก็ใส่เสริมเข้าไป อันนี้มันจะใส่เผือกนะคะ แต่ว่ามันจะขูดนะคะ จะได้สุกง่ายๆนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ผสมให้เข้ากัน ทีนี้เราก็จะใส่เนื้อสัตว์เพิ่มนะคะ เนื้อสัตว์ตามชอบได้เลยค่ะ นี่ค่ะ แบบมีหมูที่หมักไว้นะคะ จากเมนูที่แล้วนะ ก็ใช้ได้ อันนี้ใส่เกล็ดขนมปังไปด้วยนะคะ จะยิ่งทำให้หมูนุ่มดีเลยค่ะ เนี่ย แล้วเราก็ผสมให้เข้ากัน ค่ะ ก็จะทาน้ำมันมะกอกนะคะ ไปนิดหน่อยเสร็จปุ๊บเนี่ยนะคะ ที่เราคลุกเคล้ากัน ก็ตักลงไปให้เป็นแผ่น นี่ค่ะ เป็นแผ่นแบบนี้ ตักเข้าไปให้เป็นแผ่น ค่ะ แล้วก็กลับด้านนะคะ โอเค กลับด้านแล้วก็ เดี๋ยวปิดฝาสักหน่อยนะคะ ปิดฝาเขาจะได้ระอุนะคะ สุกดีแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เปิดดูนะคะ โอเค สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ ตักใส่จานได้เลยค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ เวลาจะทานก็ทานกับซอสโอโคโนมิยากิก็ได้ แต่ว่าถ้าที่ไทยไม่มีทานกับซอสมะเขือเทศก็ได้ค่ะ อันนี้ของแหม่มจะใส่มายองเนส ถ้าใส่มายองเนสนะคะ ก็เอาไปเข้าไมโครเวฟสักนิดนึงนะคะ มายองเนสก็จะได้สุกนะคะ ดูออกไหม แหม่มพยายามจะทำเป็นรูปหมีนะคะ <laughs> แต่ไม่รู้จะเหมือนหมีหรือเปล่า ก็ทำไปนะคะ ใส่ตานิดนึง แล้วค่ะเดี๋ยวแบบจะเอาไปให้โนอะละค่ะนี่ค่ะโนจังก็ถือช้อน โอ้โหรอเรียบร้อยแล้วนี่ไงได้แล้วลูก อุ้ยอย่าเอาหน้าจิ้ม <laughs> ยิ้มยิ้ม ถูกใจเหรอคะลูกอ่ะค่อยๆกินนะ หนูตักเองได้ไหมลูก ตักเองได้ไหมตักเองได้ไหมคะ ว้าย มาเดี๋ยวแม่ลองตักให้นะ นี่อ่ะ ค่อยๆมา อ่ะ ร้อนเปล่าเอ่ย คนเก่งกินผักเก่งด้วย อย่าเอาหน้าลงไป <laughs> นอนจังลูกไม่เอาไม่กินแบบนั้น หนูไม่กินแบบพี่จินะคะ เรียนแบบพี่จิแล้ว อ่ะตักเป็นไหมลูกอ่ะตัก นี่เออเฮอ อ้าว เก่งจังเลยนะเก่งจังเลยค่ะ โนอาจัง เอาแกล้งพี่จีอีกแล้ว นั่นนั่น นั่นนั่น ข้ามพี่จีไปข้ามมาเดี๋ยวหงายหลังลูกดู เอา ทำไมกิ้งไปกิ้งมาอย่างนั้นนะลูก